นวนิยายเสียงเรื่องเมียมายา เรื่องโดยเพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่1บ้านหลังนั้นเก่ามากแล้ว มันปลูกอยู่ท่ามกลางหมู่แมกไม้ร่มครึ้ม มีทั้งมะม่วง มะขาม และต้นไผ่สีสุกกอใหญ่ สายลมที่พัดผ่านอยู่ไม่ขาดระยะนั้น ทำให้เกิดปรากฏการณ์เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาของกิ่งก้านสาขาของไม้ยืนต้นเหล่านั้น เปรียวยืนมองบ้านของตัวเองอย่างเบื่อหน่าย 16 ปีแล้วที่เธออยู่ที่นี่ ก็ตั้งแต่เปรียวเกิดนั่นแหละ ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย เปรียวรู้สึกแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรู้สึกแบบนี้เพิ่งเกิดขึ้นกับความรู้สึกของเด็กสาวได้ไม่นานนัก เมื่อก่อนนี้เปรียวยังสนุกสนานกับการเป็นอยู่แบบคนบ้านนา ที่บ้านของเปรียวทำนา มีควาย2ตัวที่ช่วยแรงแม่กับพ่อ บ้านเปรียวทำนาก็จริง แต่เปรียวไม่เคยได้ลงนาเลย พ่อให้เปรียวอยู่แต่ในบ้าน หุงข้าวทำอาหารไปส่งที่นาแล้วก็กลับบ้าน นอนฟังเพลงในยามที่หมดภาระ ให้อาหารไก่เสร็จเรียบร้อย ที่บ้านเปรียวเลี้ยงไก่ไว้มากมาย มันเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ เพราะพ่อไม่เคยจับมันมาเชือดกินสักที เปรียวรักพ่อกับแม่มาก ไม่เคยคิดจากพ่อแม่ไปไหนเลย เปรียวสำนึกถึงความรักที่พ่อแม่ให้แก่ตนดีเสมอ แต่วันนี้เปรียวคิดอยากไปจากบ้าน ไปเสาะแสวงหาสิ่งใหม่ๆดีๆให้แก่ชีวิต หญิงสาวก้มลงมองถุงกระดาษใบย่อมในมือตัวเอง ใช่ เปรียวกำลังจะหนีออกจากบ้าน จุดหมายของเปรียวอยู่ที่กรุงเทพ มีสิ่งหนึ่งคอยเธออยู่ที่นั่น เมื่อนึกถึงสิ่งนั้น เปรียวก็ยิ้มกับตัวเอง ดารา เธอจะต้องก้าวไปให้ถึงและเป็นให้ได้ เปรียวไม่ได้หลงไปเอง คิดไปเอง ความรู้เปรียวแค่ม.3 แต่ความงามเปรียวมีมากพอ เปรียวคิดถึงมงกุฎและถ้วยรางวัลที่บ้าน เมื่อ3 เดือนก่อน เปรียวถูกลุงซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน จับส่งประกวดเทพีวันสงกรานต์ และเปรียวก็ได้ตำแหน่งนางงามสงกรานต์ประจำอำเภอ ใครๆก็ชมว่าเปรียวสวย สวยไปทั้งเนื้อทั้งตัว สวยผิดพ่อผิดแม่ เปรียวก้มลองมองดูรูปร่างตัวเองอีกครั้ง แล้วก็ยิ้มอย่างภูมิใจ รูปร่างของเปรียวสูงระหง ผิวขาวเนียนไร้ฝ้าใดๆทั้งตัว แล้วยังจะใบหน้าอีกล่ะ แม่เคยบอกเปรียวว่า เองน่ะ สวยประหลาด สวยแบบคนเจ้าชู้ แม่เองก็คิดไม่ออกว่าเองสวยเหมือนใคร สำหรับพ่อ พ่อว่า เอ็งสวยเหมือนย่าเอง แต่ท่าทางเอ็งจะเจ้าชู้นะลูก ตาเอ็งมีเสน่ห์แปลกๆ แถมยังมีลักยิ้มใต้คางอีกด้วย เปรียวยิ้มอีกแล้ว ขณะก้าวเดินไปจากตรงนั้น ด้วยความหวังว่าจะก้าวเดินไปให้ไกล และสูงจากจุดที่ยืนและเดินอยู่แน่นอน เปรียว เปรียวเอ้ย น่ะ ไปไหนอีกล่ะ อีนางลูกคนนี้ เสียงนั้นคือเสียงผู้เป็นแม่ ซึ่งยืนชะเง้อแลหาลูกสาวอยู่บนชาเรือน เปรียว ไม่มีเสียงขานรับ นอกจากบรรยากาศที่เหมือนเดิม นางปรุงสายหน้ากับตัวเอง ก่อนจะเดินกลับเข้าเรือน ลูกแกหายไปไหนอีกแล้ว นางเอ่ยกับสามีที่นั่งจักตอกอยู่บน ยกพื้นที่ขึ้นจากเงาปราบ เผลอเดี๋ยวเดียว นายอินพยักหน้ารับรู้ โดยไม่เงยหน้าขึ้นมา ช่างมันเถอะแกเอ้ย มันโตจนป่านนั้นแล้ว ช่างมันได้ยังไงล่ะ นางปรุงคัดค้านในทันที แกก็ชอบให้ท้ายลูกแบบนี้ มันถึงได้เหลิง เดี๋ยวนี้นางเปรียวมันไม่ใช่เด็กเหมือนเดิมแล้วนะ มันมีตำแหน่งนางงามแล้ว ช่วยผู้ใหญ่ในอำเภอโผล่มาหา จะเอาหน้าไป ที่ไหนไปรับหน้าเขา นายอินเงยหน้าขึ้นมองเมียแวบหนึ่ง แล้วก็ก้มลงอย่างเดิมโดยไม่พูดอะไรเลย แกนึกถึงลูกสาว เปรียวคือลูกสาวคนเดียวของแกและเมียคู่ทุกข์คู่ยาก เปรียวเพิ่งจะอายุ 16 ปีเท่านั้นเอง แต่มีชื่อเสียงไปทั้งหมู่บ้าน เพราะได้ไปประกวดนางงามสงกรานต์ที่อำเภอ คนที่ชักนำเปรียวไปคือพี่ชายแท้ๆของนายอินเอง ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในตำบลนี้ เปรียวได้ตำแหน่งนางสงกรานต์กลับมาแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเปรียวก็เปลี่ยนไป ลูกสาวแกไม่ใช่เปรียวคนเดิมซะแล้ว แกเองก็เฝ้ามองอยู่อย่างไม่สบายใจเลย คุณนายผู้ว่าเขาก็ว่าจะมาดูตัวนะ เสียงนางปรุงยังคงดังอยู่เรื่อยๆ หากถูกใจจะส่งไปประกวดที่กรุงเทพ แล้วดูสิ มันหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ ฉันจะทาขมิ้นให้มันซะหน่อย อย่าไปจู้จี้กับมันนักเลยแม่เอ้ย เปรียวมันไม่ชอบเสริมสวยแบบนี้แกก็รู้นี่ มันคงหนีไปเพราะรำคาญแน่ๆ ฮึ นางลูกคนนี้ก็แปลกแปลก เอาใจยากจังเลยเชียว นายอินยังคงจักตอกไปเรื่อยๆ ฟังเมียพูดบ้าง ไม่ฟังบ้าง แล้วในทันใดนั้น หูแกก็แว่วเสียงเครื่องยนต์ดังแว่วมาแต่ไกล แน่ใครมาอีกแล้วนั่นน่ะ นางปรุงลุกขึ้นทันที หูตาดูตื่นเต้นอย่างสุดระงับ นางแน่ใจว่าคนดีๆต้องมาเยือนเรือนแกแน่ เพราะตั้งแต่เปรียวได้ตำแหน่งนางสงกรานต์กลับมา หัวบันไดเรือน แทบจะไม่แห้งเลยทีเดียว ตายตาอิน รถเก๋งซะด้วย สีแดงเชียวแก นายอินวางมีดลงข้างกาย เก็บรวบรวมไม้ไผ่หลายขนาดที่กองตรงหน้าให้เข้าที่เข้าทาง ถึงอย่างไรแกก็เป็นพ่อของเปรียว แขกที่มาเยือนต้องเห็นความสำคัญของแกก่อนทุกครั้ง ใกล้เข้ามาแล้วพ่อ ตายละ แล้วเปรียวมันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย นางปรุงให้ว้าวุ่นไปหมด แล้วลูกก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน รถนั่นก็ใกล้เข้ามาเต็มที แกไปตามหาลูกเถอะตาอิน ที่สุดนางก็หันมาทางสามีคู่ทุกข์คู่ยาก ส่วนทางเนี้ยฉันจะรับหน้าเขาเอง เอาก็เอา นายอินลุกขึ้นในทันที พร้อมกับขยับผ้าขาวม้าที่เคียนเอวอยู่ ให้กระชับ ก่อนจะหันร่างเดินไปทางหลังเรือน ซึ่งมีบันไดลงไปได้อีกทางหนึ่ง นางปรุงกุลีกุจอลงไปต้อนรับชายหญิง3คน ที่ก้าวลงมาจากรถเก๋งสีแดงสด ที่เข้ามาจอดติดบันไดบ้าน3คนนั้น มีชาย1หญิง2ท่าทางบ่งบอกว่ามาจากในเมืองแน่นอน และนางปรุงก็ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน สวัสดีค่ะป้า นี่บ้านเปรียวใช่ไหม ใช่เจ้าค่ะ เชิญสิคะ เชิญบนเรือน ป้าคงเป็นแม่ของเปรียว ถามยิ้มยิ้ม คนถามเป็นหญิงวัย40 รูปร่างค่อนข้างเจ้าเนื้อ แต่บ่งบอกว่าร่ำรวยโขอยู่ทีเดียว ทั้งคอและแขน มีเพชรทองพราวแพรว จนนางปรุงลานตา ใช่เจ้าค่ะ เขาอยู่ไหมจ๊ะ อีกคนถามบ้าง ท่าทางอ่อนวัยกว่าคนแรก แต่งกายด้วยกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตธรรมดา แต่ดูก็รู้ว่าราคาแพงลิ่ว ไม่อยู่เจ้าค่ะ แต่อีฉันให้พ่อมันไปตามแล้ว ก็คงจะอยู่แถวหลังบ้าน งั้นเราขึ้นเรือนก่อนกันเถอะค่ะคุณนาย คุณประสิทธิ์ ครับ พวกเรามาจากกรุงเทพ คนที่ถูกเรียกว่าคุณนายพูดช้าๆกับนางปรุง ฉันชื่อจุรี นั่นคือนวลยง ส่วนคนที่ขับรถมาให้เขาชื่อประสิทธิ์ ฉันมากับนวลยง2คน ส่วนคุณประสิทธิ์เขาทำงานอยู่ที่อำเภอ คุณนายผู้ว่าวานให้ขับรถมาให้ อ๋อ เจ้าค่ะ เข้าใจแล้ว นางปรุงหาน้ำท่ามาบริการอย่างเต็มที่ วางขันน้ำให้คุณนาย แล้วก็ชะเง้อไปทางหลังบ้าน นึกในใจว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีนะ พ่อลูกหายหัวกันไปหมด ฉันอยากเห็นเปรียว อยากเอาตัวไปประกวดที่กรุงเทพ เพราะคุณนายผู้ว่าบอกไปว่าเขาสวยมาก สวยแปลกๆไม่เหมือนใครเลย ก็เลยมากันสองคน แต่คุณนายผู้ว่าเขาไม่ว่างวันนี้ เราก็เลยมากันเอง อีฉันไม่ขัดข้องหรอกค่ะ เรื่องที่จะไปประกวดที่กรุงเทพ แต่ก็ต้องลองถามเจ้าตัวเขาดูก่อน เปรียวมันเอาแต่อารมณ์ค่ะ ดื้อตั้งแต่เล็กๆ พ่อเขาเองยังส่ายหน้าเลย ว่าไงล่ะพ่อ นางปรุงใจไม่ดีที่เห็นสามีกลับมาคนเดียว ซ้ำหน้าตายังเหี่ยวแห้งมาอีกด้วย ไม่เจอหรือ ไม่เจอเลย นายอินล้างเท้าแล้วก็ก้าวขึ้นบันไดเรือนมา เดินค้อมกายไปนั่งใกล้ๆเมีย ที่ไหนก็ไม่มี บ้านเพื่อนมาล่ะ บ้านอีไหมนั่นน่ะ ไปมาแล้ว ไหมมันบอกไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้ว เอ เปรียวมันไปไหนของมันนะ นางปรุงมองไปทางห้องนอนของลูกสาว เห็นปิดสนิทอยู่ หรือจะอยู่ในห้อง อยู่ได้ยังไง แกก็ หากมันอยู่มันก็ต้องออกมาแล้ว เพราะแขกเต็มบ้านแบบนี้ ใครจะเก็บตัวอยู่ในห้องได้ เอ แล้วมันหายไปไหนล่ะ นางหันมาทางกลุ่มคุณนายจุรี ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณนาย ลูกสาวหายไปไหนก็ไม่รู้ คุณนายจุรียิ้มอย่างใจเย็น นางมีอาชีพที่มั่นคงในการจัดสรรหาคนสวยคนงาม เข้าประกวดตามเวทีต่างๆ เด็กในค่ายของนางมีนับ10 คน และถึงเทศกาลประกวด เด็กของนางก็มักจะติดกลุ่มรอบสุดท้ายทุกครั้ง และบางครั้งก็ได้ตำแหน่ง ซึ่งส่วนใหญ่ได้แต่อันดับรอง ไม่เคยได้อันดับหนึ่งสักครั้ง แต่นางก็ไม่เคยเสียใจเลย เพราะแม้จะได้แค่รอง แต่เงินรางวัลและอื่นๆจากสปอนเซอร์ ก็แสนจะคุ้มอยู่แล้ว คุณนายจุรีรับทราบจากคุณนายสุวรรณ ซึ่งเป็นภรรยาท่านผู้ว่า ว่ามีสาวงามคนหนึ่งในตำบลนี้ มีความสวยงามมาก พอที่จะไปแข่งขันประกวดที่กรุงเทพได้แน่ จึงอยากให้มาดูตัว คุณนายจุรีเดินทางมาตั้งแต่เช้าของเมื่อวานนี้ ได้เห็นรูปที่บ้านของคุณนายสุวรรณีแล้วก็พอใจมาก หลังจากพักผ่อนจนหายอ่อนเพลียแล้ว วันนี้จึงได้เดินทางทันที ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ประเดี๋ยวก็คงจะมา คุณนายกล่าวออกมา เขาอายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้ 16 ย่าง 17 แล้วค่ะ แต่เขาสูงมาก ผิวก็ขาวเนียน ไม่เคยอาบน้ำนมอะไรที่ไหนเลยค่ะ นางปรุงเอ่ยถึงลูกสาวอย่างภูมิใจ หน้าตาก็สวยผ่าเหล่าผ่ากอ ไม่เหมือนพ่อแม่เลยสักนิดนึงจริงๆนะคะ แหม พูดถึงแล้วอยากเห็นจัง นวลยงกล่าวออกมาบ้าง หญิงสาวเป็นเลขาส่วนตัวของคุณนายจุรี ไม่ว่าจะไปไหนๆ หล่อนจะต้องติดสอยห้อยตามไปด้วยเสมอ ใจเย็นๆนะ นวลยง เรามาโดยไม่ได้นัดหมายก็งี้แหละ คุณนายดูท่าทางจะใจเย็นจริงๆ นางหันไปทางประสิทธิ์ที่นั่งเงียบอยู่คนเดียว คุณประสิทธิ์คงเคยเห็นใช่ไหมคะ ฝ่ายนั้นพยักหน้า ครับ เห็นตอนประกวดนางสงกรานต์ คุณนายท่านให้ผมขับรถพาไปร้านเสริมสวย แล้วเป็นยังไงล่ะ ก็สวยครับ ประสิทธิ์นึกถึงเปรียว ผู้หญิงคนนั้นสวยมาก เขายังจำรอยยิ้มและแววตาของเธอได้ เจ้าชู้มากเชียวแหละ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนี้นะ ลูกคนนี้ ยิ่งมีคนอยากเห็นลูกสาว นางปรุงก็ทนนั่งอยู่ต่อไปไม่ไหว อีฉันจะไปหารูปมาให้ดูก่อน ตอนประกวดถ่ายไว้เยอะ คุณนายท่านเก็บมาให้ตั้งกล่องหนึ่งเจ้าค่ะ นางปรุงเดินไปที่ห้องลูกสาว เปิดประตูไปโดยง่าย เพราะเจ้าของเพียงแต่ปิดไว้เฉยๆ นางมองไปรอบๆ พลันใจหายว่า สังหรณ์ประหลาดเหมือนจะกระซิบว่า เวลานี้เจ้าของห้องไม่อยู่ซะแล้ว ตู้เสื้อผ้าใบเล็กเปิดโล่ง มีเสื้อหล่นกองกับพื้นหลายตัว เหมือนห้องถูกรื้อค้นอย่างไม่เอาใจใส่ แล้วนั่น กระดาษอะไรอยู่บนกลางที่นอน นางผวาไปหากระดาษแผ่นนั้น ลายมือเปรียวนี่ แม่ เปรียวไปแล้วนะ เปรียวจะไปหางานทำที่กรุงเทพ แม่อย่าห่วงเปรียว เปรียวจะไปเป็นดาราให้ได้ รักแม่ เปรียว บทที่2 เปรียวก้าวย่างไปตามบาทวิถีอย่างช้าๆ สองตาสอดส่ายมองหาสิ่งหนึ่งอย่างตั้งใจ ในมือของเปรียวมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง หญิงสาวกำหนังสือพิมพ์ไว้แน่น ราวกับว่าเกรงมันจะหลุดหายไปจากมือเสียเหลือเกิน มันอยู่ตรงไหนนะ ไอ้บริษัทที่ว่าเนี่ย รำพึงออกมาอย่างอ่อนใจ เพราะเริ่มรู้สึกเหนื่อยมากแล้วกับการเดินหา หญิงสาวมองไปรอบๆกาย สังคมกรุงเทพแตกต่างไปจากบ้านนอกมากมายเหลือเกิน แต่เปรียวไม่เคยกลัวเลย เมื่อวานเปรียวมาถึงกรุงเทพในตอนเย็น หาหอหญิงได้แห่งหนึ่ง แถวแถวสถานีขนส่งนั่นแหละ ได้แล้วก็นอนพักซะจนหายเหนื่อยแล้ววันนี้ เปรียวก็แต่งตัวสวยออกจากบ้าน ด้วยใจมุ่งมาดอะไรบางอย่าง เปรียวก้มลงมองเครื่องแต่งกายของตัวเอง กระโปรงสียีน ทรงทันสมัย กับเสื้อเชิ้ตสีฟ้าจางๆ ชุดนี้คุณนายผู้ว่าเป็นคนให้มา เปรียวรู้ว่าคุณนายเอาของลูกสาวมาให้ เพราะสภาพมันไม่ใช่ของใหม่ แต่เปรียวก็พอใจ เพราะตั้งแต่เกิดมาในชีวิต เปรียวไม่เคยได้สวมชุดแบบนี้กับเขาเลย ได้เพียงแต่เห็นจากในหนังสือเท่านั้น เปรียวชอบอ่านหนังสือทุกชนิด ทุกประเภท และที่ชอบมากที่สุด ก็เห็นจะเป็นหนังสือบันเทิง ที่ลงเรื่องราวเกี่ยวกับดาราทั้งหลายทั่วฟ้าเมืองไทย หญิงสาวคลี่หนังสือพิมพ์ที่ถือมาในมืออีกครั้ง ก็เพราะความที่เปรียวชอบอ่านหนังสือนี่แหละ เปรียวถึงได้รู้ว่า บริษัทแห่งนี้เขาเปิดรับดารานักแสดงหน้าใหม่ หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ เปรียวอ่านที่ศาลาอ่านหนังสือประจำหมู่บ้าน พอได้เห็นใจความที่สนใจ เปรียวก็ตัดสินใจมา พร้อมกับตั้งความหวังไว้มากมายเลยทีเดียว 427/12 หญิงสาวรำพึงกับตัวเอง พลางสอดส่ายสายตาต่อไปอีกทั้งสองฝั่งฟาก ซึ่งเป็นตึกแถว4ชั้นตลอดแนว นั่นไง เจอแล้ว หญิงสาวหยุดชะงัก แววตาจับจ้องไปยังตึกห้องนั้น ฉายประกายตื่นเต้น ใช่จริงๆด้วย เอ๊ะ จะเข้าไปยังไงดีล่ะทีนี้ กระจกออกจะมืดแบบนั้น เปรียวก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าผืนเล็ก ซับเหงื่อที่ผุดพรายจนเต็มใบหน้า อากาศยามนั้นร้อนอบอ้าว เหมือนฝนจะตกในไม่ช้า ต้องลองเข้าไปผลักประตูดู บอกกับตัวเองในใจอย่างคนกล้า มาถึงแล้วนี่ ต้องลองดู ไม่รู้ เพราะไม่ลอง หญิงสาวก้าวเข้าไปจนชิดประตูนั้น ออกแรงใช้สองแขนผลักมันเข้าไป ซึ่งมันก็เปิดโดยง่าย กลิ่นไอความเย็นฉ่ำปะทะใบหน้าของเปรียวจนเกือบสะดุ้ง ดีว่าเปรียวรู้จักว่ามันคืออะไรมาก่อน ก็จากการอ่านนวนิยายต่างๆนั่นแหละ ก็แค่ห้องแอร์ มีเหรอ เปรียวจะตกใจ แสงสว่างกระจายเต็มห้องกว้างนั้น ไม่มืดแบบที่มองเห็นจากข้างนอก เปรียวมองเห็นใครหลายคนนั่งประจำอยู่ในโต๊ะทำงาน ซึ่งต่างลดหลั่นกันไปอย่างเป็นระเบียบ พบใครคะ เสียงใสหวาน ดังมาจากผู้หญิงผมแดงปากแดงที่นั่งอยู่โต๊ะแรก เปรียวอึกอักยังพูดไม่ถูก นึกในใจว่ามาผิดที่หรือเปล่านะเรา นี่ยังกับไม่ใช่บริษัทหนังน่ะ ผู้จัดการเหรอคะ ไม่ค่ะไม่ คืออย่างนี้นะคะ ดิฉัน มาสมัครเป็นดารา ตามที่ประกาศในหนังสือพิมพ์นะคะ หืม ประชาสัมพันธ์สาวของบริษัทนั้นเลิกคิ้ว ทำตาโต ก่อนจะหันไปมองเพื่อนที่นั่งทำงานอยู่โต๊ะชิดกัน สมัครดารา ค่ะ นี่ไงคะหลักฐาน เปรียววางหนังสือพิมพ์ลงตรงหน้าเธอผู้นั้น ดิฉันมาตามประกาศ อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ แต่นี่มันนานแล้วนะคะ10 กว่าวันแล้ว เรารับสมัครเรียบร้อยไปแล้วค่ะ อุ้ย ตายแล้ว ใจของเปรียวหายวาบ รับไปแล้วเหรอคะ ดิฉันเพิ่งได้อ่านเมื่อวานนี้เองค่ะ บ้านคุณอยู่ที่ไหนล่ะคะ สงสัยจะไกลปืนเที่ยงน่าดูเลย หนังสือออกไปตั้งนานแล้ว ดิฉันอยู่ชัยนาทค่ะ แค่นี้เองไม่น่าไกลเลยนะคะ ประชาสัมพันธ์คนนั้นมองหน้าเปรียวซ้ำอีกครั้ง ในตอนแรกมองเพียงผิวเผินเท่านั้นก็รู้ว่าสวย แต่มองอีกทีกลับสวยแปลกไปกว่าเดิม ก็เลยต้องมองซ้ำอีก ค่ะไม่เป็นไรค่ะ เปรียวยิ้มให้ประชาสัมพันธ์คนนั้น เปรียวไม่มีวันสิ้นหวังหรอก เปรียวยังหวังอีก บริษัทหนังยังมีอีกเยอะแยะ เปรียวจะหาซื้อหนังสือดารามาอ่านให้สายใจเลยคอยดู บานประตูถูกผลักเข้ามา ชายร่างอ้วนเดินเข้ามาในลักษณะอาการหงุดหงิดสุดขีดเลยทีเดียว เขาตรงมาที่เปรียวยืนอยู่ตรงนั้น คุณต๋อย โทรตามเอมาสิ ผมทนไม่ไหวแล้ว แม่นางเอกใหม่เล่นตัวจัง ป่านนี้ยังมาไม่ถึงกองถ่ายเลย ดาราคอยกันจนเบื่อบ่นแล้ว เอาคุณเอมาเล่นเลย หาใหม่ไม่ทันแล้วนี่ ผู้กำกับคะ ประชาสัมพันธ์คนนั้นมองมาที่เปรียว คนนี้ได้ใช่ไหมคะ อะไร ใครกัน ผู้กำกับคนนั้นหน้าตายังบูดบึ้งอยู่ แต่ก็หันมาทางเปรียว จ้องมองอย่างไม่ตั้งใจนักหรอก แต่แล้วก็สะดุ้งเฮือก เฮ้ย ใครล่ะเนี่ย สวยถูกใจจริงๆ สวยแปลกจัง เขามาสมัครเป็นดาราค่ะ รับไว้เลยสิคะ คนนี้ต่อยดูแล้วชอบค่ะ เหรอ งั้นหนูไปกันเลย ฉันคอยดาราหน้าใหม่ไม่ไหวแล้ว เลิกปั้นกันที ไปกับฉัน เปรียวรู้สึกมึนในหัว แต่ใจเปรียวสว่างวาบ โชควิ่งชนเธอแล้ว เรื่องนี้นางเอกเป็นคนดื้อรั้น เพราะพ่อแม่ร่ำรวย รักเอาใจมาตั้งแต่เล็กๆ โตขึ้นอยากแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง แต่เขาไม่รักนางเอกเลย ทำให้นางเอกแค้นเขามาก แต่ทำอะไรเขาไม่ได้ ก็เลยประชดโดยการมีแฟนใหม่ เป็นไง บทนี้รับได้ไหมหนู นี่ฉันเล่านิดเดียวนะ ว่าเป็นแบบนี้ คือนางเอกเนี่ย เป็นคนมีปัญหามาก ค่ะ เปรียวเล่นได้ หญิงสาวตาสุกใสวาววับ ยังดีใจไม่หายที่จับพลัดจับผลูได้มาเป็นนางเอกหนังในวันนี้ ทีนี้พวกเสื้อผ้าแต่งตัวจะมีคนเขาหามาให้ หน้าช่างเขาก็มีแต่งให้ทุกอย่าง แต่หนูต้องมาถึงกองก่อนถ่ายเร็วหน่อย เปรียวจะมาตั้งแต่6 โมงเช้าเลยค่ะ ช้ากว่านั้นก็ได้หนู สัก8 โมง 9 โมงก็ได้ ว่าแต่อย่าเบี้ยวนะ หากเบี้ยวฉันจะไม่มีการอภัยเลย เอาล่ะ ตอนนี้ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวได้ ต้องเข้าฉากแรกที่บ้านหลังโน้น สมมุติว่าเป็นบ้านของนางเอก เอาบทไปท่องด้วยนะ ฉากนี้ไม่ต้องพูดมากเท่าไหร่ แอคชั่นมากหน่อย บทพูดไม่ค่อยมี ค่ะค่ะ เปรียวรับบทจากผู้กำกับคนนั้นไปในทันที ก่อนจะตรงไปยังคนจัดเครื่องแต่งกายที่ยืนรออยู่ หุ่นดีจังเธอเนี่ย เสียงของเจ้าหล่อนฟังแปลกๆ จนเปรียวมองเขาคนนั้นซ้ำแล้วก็ต้องร้องอ๋อในใจ แหม กระเทยนี่เอง ใส่ชุดอยู่กับบ้านก่อนนะฉากนี้ ค่ะ พี่ชื่อจุนนะน้อง เรียกพี่จุนได้เลย นางเอกใหม่ที่ผู้กำกับเลือกไว้เข้าไปไหน คอยกันเป็นวันๆไม่มา หนูไม่ทราบหรอกค่ะ หนูเพิ่งมา เปรียวบอกตรงๆ ก่อนจะรับเสื้อผ้ามาจากเขา ไหนล่ะคะห้องแต่งตัว โน้น ห้องโน้น เร็วหน่อยนะ เพราะต้องแต่งหน้าอีกนาน แต่พี่จุนว่าหน้าแบบน้องเนี่ยไม่ต้องแต่งมากหรอก คมอยู่แล้ว เปรียวเดินไปผลัดเสื้อผ้ายังห้องเล็กๆภายในบ้านหลังนั้น ผู้กำกับคนที่พาเธอมาชื่อสุจิน เขาพาเธอมาบ้านหลังนี้ รอบๆบริเวณมีกล้อง มีร่ม มีอะไรเยอะแยะไปหมด แบบแสดงให้รู้ว่ากำลังจะถ่ายหนังกันอยู่ ชาวบ้านก็มามุงดูกันมากมายทีเดียว เปรียวมองโน่นมองนี้อย่างตื่นตาตื่นใจ ไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลยในชีวิต เคยแต่อ่านหนังสือดาราต่างๆ แต่ไม่เคยประสบด้วยตัวเองเสมือนเวลานี้เลย นี่เหรอ นางเอกใหม่ของคุณสุจินต์ ใครคนหนึ่งพูดขึ้นลอยๆ เมื่อเปรียวก้าวย่างไปในที่นั้น ก็สวยดีนี่ ไงผิดนัดนานนักล่ะ คนเป็นนางเอกใหม่น่ะ ไม่มีใครเขาเล่นตัวกันขนาดนี้หรอกนะจะบอกให้ เปรียวชะงักไป หญิงสาวมองหน้าคนพูด หล่อนคงมีอายุมากแล้ว แต่ใบหน้ายังคงฉายแววแห่งความสวยอยู่เต็มเปี่ยม และแล้วเปรียวก็จำได้ว่าหล่อนเป็นใคร พรพันธ์ตัวอิจฉานั่นเอง เปรียวยิ้มให้หล่อนก่อน ใจจริงของเปรียวชอบการแสดงของพรพันธ์มาก เปรียวชอบคนเก่งๆ แม้จะร้ายกาจเพียงไหน เปรียวก็ชอบ เปรียวไม่เคยชอบนางเอกเลย พี่ เปรียวไม่ใช่นางเอกคนนั้นหรอกค่ะ บอกออกไปตรงๆและด้วยรอยยิ้ม อ้าว เอ๊ะ ยังไงกัน เปรียวมาแทนคนที่ผิดนัดคนนั้น อ๋อ เหรอ งั้นก็ขอโทษละกัน นี่คงจะมาให้เขาแต่งหน้าแล้วสิ เร็วๆเข้านะ คุณเมา คุณเมา นางเอกมาแล้ว หลับไปอีกแล้ว ก็ไม่รู้คอยนานเท่าไหร่ หลับนานเท่านั้น คุณเมาเนี่ยแหละ พรพันธ์เดินนำเปรียวไปหาผู้ชายร่างเล็ก ที่นอนเอกเขนกอยู่บนโซฟาอย่างสบายอารมณ์ คุณเมา นางเอกมาแล้ว ก็ให้เขาคอยผมซะบ้างสิ ผู้ชายที่ชื่อเมาพูดออกมาดังๆ อย่างไม่พอใจ ทั้งๆที่หลับตาอยู่ ผมบอกแล้วว่าอย่าปั้นนางเอกใหม่ คนเก่าก็ดีอยู่แล้ว เปรียวมองหน้าพรพันธ์ ฝ่ายนั้นทำปากจูตาโต เฮ้ย เนี่ยเพราะยายคนนั้นแท้ๆเชียว ที่ทำให้เสียไปทั้งกองถ่าย เปรียวจะทำยังไงดีคะ หญิงสาวมองตาพรพันธ์อย่างวิงวอน กลัวอะไรจะพินพังไปหมดในเวลานี้ คุณเมา นี่ฟังนะ คนนี้ไม่ใช่คนนั้น นางเอกคนนี้ไม่ใช่นางเอกที่ทำให้ทุกคนในกองถ่ายรอคอย เขาเป็นคนใหม่ แหกตาดูซะ แล้วแต่งหน้าเร็วๆ ก่อนที่คุณสุจินจะมาวากเอา อ๋อ งั้นเหรอ คุณเมารีบสปริงกายลุกขึ้นนั่งขยี้ตาตัวเอง ก่อนจะลืมตาขึ้นมามองหน้าเปรียว ไหน คนนี้น่ะเหรอ ฮะ สวยดีนี่ ประโยคท้ายเขาร้องออกมาดังๆ โอ้โห ไม่เคยพบไม่เคยเห็น พรพานค้อนขวับ ทุเรศ ไหนน้อง เข้ามาใกล้ๆพี่เมาหน่อย ชื่ออะไรจ๊ะ เขาดึงมือเปรียวไปอย่างถือวิสาสะ เปรียวชักมือหนีทันที ทำไมต้องจับมือด้วยล่ะ โอ้ ห่วงตัวด้วยเหรอ ขอโทษทีนะ ไม่นึกว่าจะโกรธ เอาล่ะ มานั่งนี่นะ ขอดูผิวหน้าหน่อย นี่ นั่งตรงนี้ เปรียวทำจมูกย่นอย่างไม่พอใจ แปลกจริง ทำไมคนแต่งหน้าแต่งตัวของสุจินจะต้องเป็นผู้ชายด้วยก็ไม่รู้ แล้วนี่เขาคงจะจับหน้าเราเล่นสนุกมือไปเลยสินะ เขาชื่อเปรียว แต่เปรียวอะไรก็ไม่รู้นะ พรพันธ์ยังไม่ไปจากตรงนั้น ไม่ทันที่ใครจะได้กล่าวอะไรกันต่อ เสียงใครคนหนึ่งก็ดังขึ้นว่า พี่เมา นางเอกคนนั้นมาแล้ว กำลังแก้ตัวกับคุณใหญ่เลย เขาว่ารถเสีย แก้ไม่เป็นเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละ เปรียวใจหายวาบ หันมามองหน้าพรพันธ์ปริบๆ จบบทที่2